แล้วก็ไปดูกันเลยครับผม ครับจังหวะแรกเราโดดเข้าไป ลองลอง damage นะครับ เซต item ก็จะต่างกันไปนะครับ การออกของดูดิครับ นี่ได้ของชิ้นแรกนะครับ เพราะจะเบาๆไปหน่อยนะครับ ก็ต้องรอแบบโอมิอาร์มพวกโอมิอาร์มคอสเคปอะไรนะครับ ที่เราออกตามเซตของเรานะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปดู ของถัดไปนะครับผม เอานะครับ ก็มาดูจังหวะต่อไปตอนกระโดดใส่นะครับ นี่คือของแบบสามชิ้นนะครับ ได้โอมิอาร์มแล้วนะครับ มันก็จะเพิ่ม damage ความรุนแรงไปหน่อยนะครับผม มานะ ก็มาดู อีกช็อตแล้วกันครับ ช็อตนี้ครับ โดดไป อันนี้คือแบบเกือบ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ มันก็จะเริ่มแรงนะครับ เพราะว่าแบบเราได้ดาบขี้ครับ ครับจังหวะสุดท้ายนะครับ เอานะครับ ตัดมาที่ตอนของเต็มนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ของเต็ม หนึ่งที โอ้โห แรงนะครับ แค่ขี้ก็แรงแล้วนะ ที่จริงขี้มันแรงกว่านี้นะครับ ผมเคยทำแบบ สูงสุดนะห้าพันกว่านะครับ ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันสองนะครับ แต่ไม่รู้ตอนนั้นมันติดได้ยังไง หรือว่าแบบของมันฟูก็ไม่รู้นะครับ ของก็เท่าๆกันนะครับ เพราะเกมมันตึง นี่นะครับ เวลาเราใช้ skill นะครับ มันก็แบบ โอมิอาร์มันก็จะออกฤทธิ์นะครับ แล้วแต่ถ้ามันปรับโอมิอาร์ใหม่เราก็จะแบบต้องเปลี่ยนเซตเล่นนะครับ ว่า วิธีการเล่นมันต้องเล่นแบบไหนแบบไหนนะครับ ครับผม นี่ดู นะครับผม มาดูเซตแพนด้ากันเลยนะครับผม นี่นะครับ rune ที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่ครับ ก็เป็น ดู จะเอาไปเล่นก็ได้นะครับ stop เอานะครับผม ผมก็จะ กด ให้ดูนะครับ เพราะผมจะใส่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะเป็นเซตแบบ fighter นะครับผม เออ ก็มาดู item กันนะครับ item ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบไม่มีตัว ซี ซี นะครับ ผมก็จะเอานี้ออก แล้วก็จะใส่เป็นแบบ Sonic Boots นะครับผม เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันสุดท้าย เออ ที่จริงไม่ต้องออกก็ได้นะ ถ้าแบบมีแท้งหลายตัวก็แนะนำให้ออกครับ ถ้ามันเป็นแท้งหลายตัวเราก็ออกแบบเป็นเซตแบบนี้ก็ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบ ทีมเขาแบบ ทีมเราแบบเกมตามนะครับ ก็ให้แนะนำให้ออกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกมนำแล้วก็ ผมก็แนะนำให้ออกแบบ ฟรีทูธนะครับผม ออกแบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่านะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม